สวัสดีค่ะ พี่นุ่นนะคะ เทคนิคที่สองที่เราจะมาเรียนรู้กันวันนี้ คือการจินตนาการภาพเพื่อสงบจิตใจค่ะ การจินตนาการภาพก็คือการจินตนาการถึงสถานที่ที่ทำให้รู้สึกสงบ ปลอดภัย ซึ่งจะช่วยให้จิตใจของเราที่อยู่ในภาวะตึงเครียด รู้สึกสงบและผ่อนคลายลง โดยสถานที่ที่เราจะจินตนาการนั้น อาจจะเป็นสถานที่ที่เราเคยไปมาแล้ว และได้มีประสบการณ์ของความสงบ ผ่อนคลาย หรือจะเป็นที่ในจินตนาการ ที่เราคิดว่าน่าจะช่วยให้เราสงบได้ ตัวอย่างเช่น ชายหาดที่ทอดยาวสุดลูกหูลูกตา สวนสาธารณะที่เขียวขจี ปลอดผู้คน หรือแม้แต่มุมผ่อนคลายภายในบ้าน ห้องสมุด หรือร้านกาแฟนะคะ จากนั้นให้เราลองรับรู้ถึงบรรยากาศของสถานที่แห่งนั้น ผ่านประสาทสัมผัส ได้แก่การมองเห็น การได้ยิน การได้กลิ่น และความรู้สึกทางกาย เหมือนว่าเราได้ไปอยู่ตรงนั้นจริงๆ และรับรู้ตัวเองว่าอยู่ตรงนั้นสัก ห้าถึงสิบ นาที หรือจนกว่าจะรับรู้ได้ว่ารู้สึกสงบขึ้นแล้วค่ะ เดี๋ยวพี่นุ่นจะนำให้น้องๆลองจินตนาการภาพตามก่อนนะคะ อยากชวนให้ลองนึกตามให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่ถ้าระหว่างที่ทำแล้วรู้สึกไม่สบายใจ อึดอัด หรือรับรู้ได้ถึงความตึง เกร็ง หรือความไม่สบายใจอื่นๆทางร่างกายหรือจิตใจ ก็หยุดได้ตลอดเวลานะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ให้น้องๆนั่งในท่าที่สบายๆ ถ้าพร้อมแล้วค่อยๆหลับตา รับรู้ลมหายใจของตัวเองสักนิดนึง ผ่อนคลายส่วนต่างๆของร่างกาย ค่อยๆทิ้งน้ำหนักตัวลงไปที่ที่เรากำลังนั่งอยู่ นั่งให้สบาย แล้วกลับมารับรู้ลมหายใจของตัวเองอีกครั้งค่ะ ทีนี้ลองจินตนาการว่าตัวเรากำลังเดินไปตามทางเดิน เป็นทางเดินแบบไหนก็ได้ที่เรานึกออก บรรยากาศรอบข้างแสนสงบและมีความสุข รับรู้ถึงอากาศเย็นสบายรอบๆตัว เรากำลังเดินไปอีกสักพัก จากนั้นให้จินตนาการว่าเราเดินมาถึงประตูบานหนึ่ง ประตูบานนี้จะนำพาเราไปในที่ที่ปลอดภัย สงบ สบาย จินตนาการว่าเราได้เอื้อมมือไปเปิดประตู และก้าวเข้าไปยังสถานที่แห่งหนึ่งที่ปราศจากผู้คน บรรยากาศสงบ และเป็นที่ที่เราจะรู้สึกว่ามีความสุข เมื่อลองมองไปรอบๆสถานที่แห่งนี้ เราเห็นสิ่งต่างๆที่ทำให้เรารู้สึกสงบ บรรยากาศที่สบาย ลองมองไปรอบๆ แล้วสังเกตสิคะ ว่าเราเห็นอะไรบ้าง สิ่งต่างๆที่เราเห็นอยู่นั้น มีรูปร่างอย่างไร มีสีสันอย่างไรบ้าง หรือว่าสถานที่นี้อาจจะเป็นที่โล่งๆ ไม่มีอะไรเลยก็ได้ ขณะที่เรามองสถานที่แห่งนี้อยู่ ทีนี้ลองย้ายการรับรู้มาที่หูของเรา ขณะที่เรายืนอยู่ที่เดิม เราได้ยินเสียงอะไรบ้าง เสียงที่จะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย อาจเป็นเสียงลมพัด เสียงใบไม้ เสียงแมลง เสียงเพลง หรือว่าที่แห่งนี้เงียบสงบ ไม่มีเสียงอะไรเลย แล้วค่อยๆกลับมารับรู้ความรู้สึกของตัวเอง ว่าขณะที่เราได้ยินเสียงของสถานที่แห่งนี้อยู่ เรารู้สึกอย่างไร จากนั้น ลองย้ายการรับรู้มาที่จมูกของเราค่ะ เราได้กลิ่นอะไรบ้าง กลิ่นที่จะทำให้เรารู้สึกสดชื่น อาจจะเป็นกลิ่นต้นไม้ ดอกไม้ กลิ่นน้ำทะเล หรืออาจจะไม่มีกลิ่นอะไรเลย ลองสูดหายใจเข้าลึกๆ เพื่อรับรู้กลิ่นของสถานที่แห่งนี้ให้ชัดๆดูสิคะ ลองกลับมารับรู้ว่าขณะที่เราได้กลิ่นของสถานที่แห่งนี้อยู่ เรารู้สึกอย่างไร อนุญาตให้ตัวเองรับรู้ถึงความสงบ โล่ง เย็นสบาย ของที่แห่งนี้อีกสักพักหนึ่งนะคะ อยู่กับลมหายใจ อยู่กับความสบาย สงบนี้อีกสัก พร้อมแล้ว ให้จินตนาการว่าเรากำลังหันหลังกลับไปที่ประตูบานเดิม ค่อยๆเอื้อมมือไปเปิดประตู และก้าวออกมาที่ทางเดิน เดินช้าๆไปตามทางเดิน ที่เราเดินเข้ามาในตอนแรก ถ้าพร้อมแล้วก็ให้หยุดเดินนะคะ เรายังหลับตาอยู่เช่นเดิม แต่ให้เริ่มกลับมารับรู้ถึงลมหายใจที่เป็นปัจจุบัน รับรู้ร่างกายในปัจจุบัน ตอนนี้ มือทั้งสองข้างของเราวางอยู่ที่ไหนคะ ลองค่อยๆขยับมือช้าๆ แล้วเท้าของเราล่ะคะ กำลังสัมผัสกับอะไรอยู่ ลองขยับเท้าช้าๆสิคะ และถ้าพร้อมแล้ว ก็ค่อยๆลืมตาขึ้นมาค่ะ รับรู้ถึงสถานที่ที่ปลอดภัยของเราได้ชัดเจนหรือเปล่า แล้วหลังจากที่พาตัวเองไปอยู่ตรงนั้น รู้สึกผ่อนคลายและสงบขึ้นบ้างไหม แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ พี่นุ่นอยากจะชวนให้ฝึกเป็นประจำในช่วงที่เราพักจากการเรียน การทำงาน อาจจะเป็นช่วงเวลาก่อนนอนก็ได้ หรือถ้าเราต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่ตึงเครียดมากๆ อาจจะลองขอเวลาออกมาจากตรงนั้น แล้วมาฝึกผ่อนคลายด้วยจินตนาการภาพก่อน แล้วค่อยกลับไปทำในสิ่งที่เราต้องทำต่อก็ได้ค่ะ